เต็มผมไม่ค่อยถนัด เพราะว่าทั้งชีวิต ผมเรียกท่านหัวหน้าว่า พี่ตุ๋ยมาโดยตลอด แล้วก็ต้อง ขอแสดงความ ดีใจ กับลุงตู่ก่อน ที่วันนี้ท่านที่ท่านไปเนี่ย ท่านสบายครับไปเป็นองคมนตรี แต่ขอแสดงความเสียใจ กับพี่ตุ๋ยของผม เพราะวันนี้ถูกยกสถานะมาเป็น ลุงตุ๋ยแทนลุงตู่เรียบร้อยแล้วครับ จริงๆผมก็ ไม่รู้ว่าต้องขึ้นมาพูดด้วยนะครับ ไม่ได้เตรียม แล้วก็ ยังคิดอยู่ในใจ เมื่อสักครู่ว่าขึ้นมาแล้วจะพูดไม่ออก ได้ดู วี ที อาร์ ผลงานของพรรค ได้ฟังเรื่องราวความเป็นมาของพรรค ได้เห็นความรักความสามัคคี แล้วก็ความเสียสละ โดยเฉพาะ พี่น้องที่เป็นจิตอาสา ได้ มาร่วมกันทำงาน จนพรรคมีวันนี้ ผมก็รู้สึก ตื้นตันใจ แต่ที่สำคัญเมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าก็ พี่ตุ๋ยพูดไปหมดแล้ว แล้วสำหรับผม ถ้าพี่ตุ๋ยพูดแล้ว เลขาขิงก็ไม่ต้องพูด เพราะพี่ตุ๋ยพูดเลขาขิงจะทำทุกอย่างที่พี่ตุ๋ยพูดครับ แต่แอบน้อยใจนิดหน่อย เมื่อสักครู่ บอกมีจิตอาสามา ตั้งทีม ด้อมพีรพันธ์ ผมก็ดู อยู่ว่า ขึ้นมาบนเวทีเนี่ย จะมีเสื้อด้อมพีรพันธ์ให้กับผมสักตัวหนึ่งไหม
ต้องถามหนุ่ม
เพราะ เท่าที่ผมสืบทราบมาด้อมพีรพันธ์ทั้งหลาย เดิมเนี่ยเป็นด้อมลุงตู่ พอลุงตู่มารวมไทยเห็น พี่ตุ๋ยของผมเป็นคนดีก็ ยกใจให้พี่ตุ๋ยเป็นด้อมพี่ตุ๋ยด้อมพีรพันธ์ แต่ทราบไหมครับ ว่าเลขาขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ย เป็นด้อมพีรพันธ์ของจริงเป็นมาตั้งนานแล้ว เป็นมาก่อนพวกท่านอีก ขออนุญาต แต่ อันนี้ต้องให้ ท่านรัฐมนตรีปุ้ย มาตรวจดู ดูเอาสมอดูมาตรฐานนิดนึงนะครับ หน้าพี่ตุ๋ย ในเสื้อกับตัวจริงเนี่ย ตัวจริงดูหนุ่มกว่าเยอะเลย ผมเนี่ย รักชอบการเมืองมาตั้งแต่เด็กนะครับ จริงๆตอนเรียนหนังสืออยู่เนี่ย เราก็ตั้งใจเรียน คิดว่าเรียนจบมา ก็จะมาเป็นที่พึ่งของครอบครัว มา ทำงาน นะครับให้กับ คุณพ่อคุณแม่ เรียนจบมาปุ๊บก็มีหลายบริษัทมาทาบทามว่าให้ไปทำงานด้วยด้วยเงินเดือนแพงๆแต่เราก็ปฏิเสธหมดเพราะในใจเนี่ยมีความแน่วแน่ว่า อยากทำการเมือง อยากทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็ต้องบอกกับทุกท่านว่าแรงบันดาลใจ คนแรกของผมพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อเพราะชะตาชีวิตของเราบางทีมันก็ถูกลิขิตมาแล้ว เชื่อไหมครับว่านักการเมืองที่ผมไปติดตามฟังคำปราศัยขอบสนามคนแรกในชีวิตคือใคร ก็คือพี่ตุ๋ยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคนนี้แหละครับ วันนั้นยังลงเลือกตั้งสมัครเป็นสสกรุงเทพมหานคร แต่ผมเชื่อว่าเมื่อชะตาลิขิตแล้วเนี่ย เราสองคนพอทำอะไรด้วยกัน มันก็เกิดผลสำเร็จ จากพรรค ที่เดิม ถูกปรามาสมาตลอด ว่าจะมีสสแม้แต่คนเดียวหรือเปล่า จนวันนี้ ได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเกือบห้าล้านเสียง ซึ่งถือว่ามากที่สุดพรรคหนึ่งในประวัติศาสตร์สำหรับพรรคที่ตั้งขึ้นใหม่ มีสสสามสิบหกที่นั่ง ที่เข้ามาเป็นหลักประกัน ย้ำยืนจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติสานต่ออุดมการณ์จิตวิญญาณของลุงตู่ได้ ผมเชื่อว่าที่ทำมาได้เนี่ย ชะตาชีวิตลิขิตเพราะเราสองคนเชื่อมั่นซึ่งกันและกันทำงานด้วยความรักความสามัคคีจนถึงวันนี้ แต่ผมก็เชื่ออีกครับ ว่าพี่ตุ๋ยของผมเป็นคนมีบุญมีวาสนา เจอกันครั้งแรกผมอยู่ขอบสนามพี่ตุ๋ยรับเลือกตั้งเป็นสสกรุงเทพ ผมเข้าการเมือง ไปทำงานกับรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์พี่ตุ๋ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พอผม ไปเป็นสส มาเป็นเลขาธิการพรรคพี่ตุ๋ยเป็นหัวหน้าพรรค พี่ตุ๋ย ก็ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่ผมขออนุญาตครับพวกเรา ผมจะทำหน้าที่ในฐานะด้อมพีรพันธ์คนหนึ่งในอนาคตปั้นท่านนายกรัฐมนตรีชื่อพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ แต่ แต่เราจะไม่หวัง ให้เป็นนายกส้มหล่นไม่เอา เที่ยวนี้ เรามีเพียงสามสิบหกที่นั่ง เราก็ทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุด ผมไม่ได้หวัง ให้พี่ตุ๋ยมาเป็นนายกส้มหล่นในเที่ยวนี้ ผมหวังว่าการเลือกตั้งเที่ยวต่อไปพวกเราจะสู้ช่วยกัน สามสิบหกที่นั่งไม่พอครับ ที่จะเสนอและตั้งนายกรัฐมนตรีได้สองร้อยห้าสิบคือเป้าหมายทำกับผมไหมครับ อย่าให้ เลขาขิง ซึ่งวันนี้สถาปนาตัวเองเป็น หัวหน้าแก๊งด้อมพีรพันธ์เรียบร้อย ทำหน้าที่อยู่คนเดียว ท่านต้องช่วยผมด้วย ได้ไหมครับ ผมต้องขอกราบขอบคุณ ในวันนี้ นอกจากสมาชิกพรรคที่มา นอกจากจิตอาสาที่มา ก็ยังมีสสของพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งบัญชีรายชื่อ ทั้งสสเขต ซึ่งหลายคน ถึงแม้ อาจจะไม่เคยปรากฏครับ บนโซเชียลมีเดีย ไม่ดังเท่าพี่พรามใน TikTok มีคนมาติดตามแต่ผมยืนยันว่าสสของพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนทุ่มเททำงาน อย่างเสียสละทำหน้าที่ทุกคนผมขอให้ทุกท่านช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้สสของพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนครับ ลุกขึ้นแสดงตัวด้วยครับทุกท่านครับสสทุกท่านครับ และขอกราบขอบคุณแทนสสพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ช่วยสนับสนุนพวกเราครับ ทุกคนตั้งใจทำงาน และท่ามกลาง สื่อ ข่าวลือทั้งหลาย เดี๋ยวจะปรับครม.ไม่ปรับครม.เมื่อสักครู่ผมก็เพิ่งไปตอบคำถามสื่อมวลชน แต่ผมคุยกับพี่ตุ๋ยตอบไม่เห็นยากและไม่ต้องคาดการอะไรเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติเดินมาด้วยระบบกลไกที่มีมาตรฐานครับ แล้ววันนี้ ไม่ต้องไปฟังข่าวลือ เรื่องต่างๆวันนี้ทั้ง ที่สื่อเขาคาดการณ์กันทั้งรัฐมนตรี แล้วก็ว่าที่รัฐมนตรีทั้งหลายก็มาอยู่ที่นี่พร้อมกันหมดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านหน่อยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ยืนยันกับทุกท่านว่า สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติ เราเดินมาได้ด้วยความรักความสามัคคี เราเกิดขึ้นได้ จาก การเสียสละ เพราะฉะนั้น รัฐมนตรีทุกท่าน สสทุกท่าน ไม่มีใคร ติดยึดกับตำแหน่ง ท่านหัวหน้าเองก็พูดกับพวกเราเสมอว่าท่านก็ไม่ยึดติดกับ ตำแหน่ง ผมเองคนหนึ่งเคยเป็นสสที่อายุน้อยที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วผมตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งสสมาเดินเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชน เกือบหนึ่งปีเต็มครับ ผมไม่เคยยึดติดกับตำแหน่งแต่ผม คิดอยู่เสมอว่าภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคนก็คืออยู่ที่ประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ย ที่มีตำแหน่งทั้งหมดให้สำนึกว่าเรามาจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ทำงานเข้มแข็งให้กับ ประเทศชาติบ้านเมืองมาเสมอ ที่ผมบอกไปแล้ว เมื่อสักครู่ดูวิดีทัศน์ เรามักจะพูดอยู่เสมอว่า ภาพเนี่ย มันเหนือคำพูดเหนือคำบรรยาย แต่ต้องบอกกับสมาชิกทุกท่านว่า เบื้องหลัง ภาพ ที่ท่านเห็น มัน เหนือ กว่าภาพที่ท่านเห็นอีกหลายร้อยเท่าล้านเท่า ผมไม่สามารถอธิบายได้เลย ความลำบาก ยากเย็น ที่ ทั้งท่านหัวหน้า ผมเอง รวมไปถึงสมาชิกทุกท่าน ท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชร ก่อนวันที่สามสิงหาสองสิงหาเรานั่ง อยู่ในร้านอาหารพี่วิสุทธิ์กำนันศักดิ์พี่ลูกหมีพี่ลูกช้าง ไม่บอกว่าคุยเรื่องอะไรกัน แล้วก็ไม่บอกด้วยว่ามีใครโทรเข้าหาทุกสิบนาทียี่สิบนาทีชวนไป พักพักหนึ่งด้วยข้อเสนอทุกอย่างที่อยากได้ วันนั้นลุงตู่ก็ยังไม่มา แต่วันที่สามสิงหาตอนเช้าทั้งพี่วิสุทธิ์กำนันศักดิ์ พี่ลูกหมีมาให้กำลังใจพี่ลูกช้างทุกคนปรากฏตัวในที่ประชุมใหญ่เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคที่ชื่อพิรพันธ์กับเอกนัฏ ที่ผ่านมา แม้สื่อมวลชนจะปรามาส แม้จะมีอุปสรรค ที่มาต้อนรับเราเยอะแยะมากมาย แต่ทีมงานของเราทุกคนก็ยังเหนียวแน่น ยึดมั่นในอุดมการณ์ แล้วก็ยืนหยัดต่อสู้กับพรรคจนกระทั่งเกิดผลสำเร็จ แล้วผมก็อยากบอกกับ สมาชิกทุกท่านครับ ว่าสมชื่อรวมไทยสร้างชาติพรรคเรามีที่มาที่หลากหลายจริงๆพี่ตุ๋ยผม กับอีกหลายท่าน มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ลุงชัด มีพรรคอยู่ ส่งพี่เอ็มมาก่อนแล้วก็ตามมาทีหลังพรรคพลังท้องถิ่นไทย อีกหลายท่าน มาจากพรรค พลังประชารัฐ แต่ในที่สุดวันนี้พวกเราทุกคนเมื่อมาอยู่บ้านเดียวกันแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ทุกคนถือเป็นคนของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยกันหมดครับ แล้ว ผมก็ยังยืนยัน ว่าพรรคเรายังยึดมั่นแน่วแน่ในอุดมการณ์ เดิม ตั้งแต่มีการตั้งพรรคมา และจิตวิญญาณของลุงตู่ยังอยู่กับพวกเราทุกคนเช่นเดิมครับ ผมเองเนี่ย หลายครั้งก็พยายามทำใจ ถ้าในสภา เขา พูดพาดพิงเล็กน้อย เราเป็นผู้ใหญ่ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านออกจากการเมืองเป็นองคมนตรีแล้วผมไม่อยากนำท่านกลับมาสู่ความขัดแย้ง แต่บางทีก็เผลอใจครับมันพูดมากเกินไปเราก็เอาด้วย <laughs> ก็ทำใจไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นประท้วงเหมือนกัน แล้ววันนี้ยืนยันได้ว่าไม่ใช่มีแค่ผลงานในกระทรวงเท่านั้นแต่ในสภาสสของเราทุกคนทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ ผมเองติดคดี ขาดคุณสมบัติที่จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรี แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้กับรัฐมนตรีทุกคนทำงาน และก็ขอท่านหัวหน้าพี่ตุ๋ยว่า ในสภาเนี่ย ผมก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนเป็นผู้นำสสของพรรค เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคน อย่างเต็มที่ เช่น เรื่องการเสนอยติถวายทบทวนการถวายความปลอดภัยแก่พระบรมวงศานุวงศ์ผมเป็นคนคนแรกที่ลุกขึ้นและเสนอยติต่อสภาผู้แทนราษฎร ในงบประมาณ ผมก็เป็นคนลุกขึ้น แทบจะอภิปรายเป็นคนแรก ในส่วนของสสที่อยู่ซีกรัฐบาล กฎหมายสำคัญหลายฉบับล่าสุดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญผมก็เป็นคนลุกขึ้นพูดคนหนึ่ง ไม่เคยอายครับ และย้ำจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติเรามีสสสามสิบหกคนเนี่ยทุกคน เข้าร่วมรัฐบาลด้วยหลักประกันที่สำคัญคือหนึ่งเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มหนึ่งหนึ่งสองเราไม่เอา แล้วเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เราบอกว่าจะต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองและเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ ผมก็ ยืนในสภาผู้แทนพวกเราทุกคน ผมก็ขออนุญาตครับ ย้ำกับสมาชิกทุกท่าน วันนี้เป็นวันแห่งสัญลักษณ์ เป็นการประชุมใหญ่ ครั้งสำคัญครั้งสามัญหลังจากที่เรามีการตั้งพรรคเลือกตั้งไปเป็นสถานที่สัญลักษณ์ ในวันที่สามสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งพี่ตุ๋ยกับผมได้รับเลือกมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคได้ทำงานให้กับพรรค และที่สำคัญครับ เสื้อตัวนี้ โทษครับไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะ แต่เสื้อตัวนี้ครับที่ผมใส่ หมายเลขยี่สิบสอง นี่คือเสื้อ ถ้าเปรียบเสมือนเราเป็นนักรบนี่คือชุดเกราะที่ผมใส่ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านหัวหน้า เคียงบ่าเคียงไหล่กับสมาชิกพรรคทุกคน สู้กับลุงตู่ และผมมาในวันนี้ใส่เสื้อเกราะ ที่ผมออกรบมาเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้สมาชิกพรรคทุกคนมั่นใจว่า หัวหน้าพรรคอยู่ไหนเลขาธิการพรรคเลขาขิงก็อยู่ที่นั่น ถ้าเลขาขิง เลขาชื่อเอกนัฏพร้อมพันธ์หัวหน้าต้องชื่อพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเท่านั้น และผมจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่สู้กับหัวหน้าสู้กับกรรมการบริหารพรรคสู้กับสสพรรคสู้กับสมาชิกพรรคเป็นหัวหน้าแก๊งจิตอาสาด้อมพีรพันธ์สู้จนกระทั่งเราได้รับเลือกตั้งมาและหัวหน้าพรรคของเราเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสง่าผ่าเผย ขอบคุณสมาชิกพรรคทุกท่านครับหวังว่าประชุมครั้งต่อไปเราจะมีข่าวดีมากกว่านี้และข่าวดีไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนครับขอบคุณครับ